มันท้ายสุดนี่ก็เป็น 24 ล่าสุดนะ
ครับ
วันนี้งวดนี้ก็สิเป็น 04 ซั่นวะ
มันเป็นไปได้หมดที่ครับ บ่แน่บ่นอนจากอย่างที่ผมว่าเดี๋ยวนี้ มันเป็นวนๆเวียนๆเป็นเกี่ยวๆกันอยู่นี่แหม
เลขธูปมันบ่หนี มันบ่หนีนี่แหล้ว สังเกตเบิ่ง
ครับ
มันก็วนอยู่ในเลขธูปก็ได้
ผมยังสงสัยว่ามันสิมีสี่อยู่เดี๋ยวนี้ เพราะว่าบ่สี่กับสองนี่มันมีติดนะ แต่ว่ามันคือบ่ไปกับอันเลขสูตรนะครับ
ยังว่ามันก็เลขสูตรต่างกันไปสองสามงวดแล้วเนาะ เลขก็เลขสูตรเลย
ครับ มันผีกกันไปไหม หลีกกันไปเลย ผมว่ามันมานำกันได้ไหม ซื้อง่ายๆนะผมว่า
หลายงวดแล้วเด้ที่บ่มานำกัน ไปคนละทาง
ครับ
คันมานำกันเลขธูปก็เลขสูตรมานำกันน่ะออก บ่ผิด ออกปั๊บเลย งวดใดงวดนั้นคันมานำกัน
มื้ออื่นเช้าสิได้หาหยิบไว้อยู่แล้ว ลอตเตอรี่อัน 0440 เนี่ย พอดีมาบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น สิลองเสี่ยงโชคเบิ่งอยู่ ซื้อจากทางมุกดาหารมันก็นั้นสิโชคดีบ่
<laughs> ซื้อเบิ่ง
มันสิได้โซกันออกกัน คือเขาเจ้าบ่ 12 ล้านคือเขาเจ้าบ่ <laughs> 204 นี่ซื้อเต็มๆ เนี่ย
แถวมุกดาหารนี่ไง รางวัลที่ 1 ไปบ่อยกินเด้
ผมนี่ซื้ออยู่ 204 นี่ซื้ออยู่มุกดาหารนี่แหละ บ่ต้องไปซื้อหม่องอื่นดอก
ซื้ออยู่หั่นล่ะ
ครับ
พวกกันอยู่ใกล้ๆ กันก็สิฝากซื้อนำอยู่ดอกเว้ย
เอา คันมีผมสิเอาเผื่อดอกครับ
เอาเผื่อนำแน่ซั่นน่ะ
ครับ ผมมีเป็น 10 เป็น 20 ก็สิเอาไว้อยู่ 204 ผมมักอยู่แม่ 04 ผมมัก 0440 เนี่ย ผมสิซื้อสองตัวนี่รัดกันไว้
แต่ว่าอยู่แถวบ้านนี่คือสิมีอยู่ สังเกตเบิ่งนะ
ครับ
เลขตัวนี้มันบ่ทันมีผู้ใดซื้อแหม บ่ทันมีว่าผู้ใดวางเลยแหม
เลขตัวนี้มันบ่ดังดี แต่ว่าผมมันในคลิปมันผมเคยไป ผมมัน มื้อนั้นผมไลฟ์สด มันมีผู้หนึ่งอยู่เพิ่นนั่น เพิ่นฝันว่า อันปู่เพิ่นนั่นลงไปนอนอยู่ในกล่องเพิ่นเสียไปแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นไปนอนอยู่ในกล่องว่าซั่น เพิ่นก็เลยตีอิหยังล่ะเพิ่นตี94ผมก็เลยว่าเพิ่นเสียไปแล้วก็ต้องเป็น0904เนี่ยผมก็มักอยู่
คันนอนอยู่ในโรงมีแต่4004เด้
ครับ
เพราะว่าโรงนี่มันก็สี่มุมอยู่แล้วแม่นบ่
ครับกล่องก็สี่มุมอะนะ
นั่นแหล้ว
ซ้ำบ่หนำเพิ่นว่าเพิ่นนอนอยู่ข้างๆพร้อมแหม
มันก็เป็น40ซั่นแหล้ว
ผมก็ว่า4004 440บ่ผมก็ตีไปอยู่อั่นผมก็คอมเมนต์ไปผมก็ตอบเพิ่นอยู่นั่นนะ บัดนี้ผมก็สะดุด ใจผมอยู่นะสะกิดใจผมอยู่บัดนี้มาเห็นเลขธูปแหมมันก็เข้ากันกับโลดแหล้ว
เบิ่ง แต่ว่ามื้ออื่นค่อยเบิ่ง ตอนนี้มาก็สิเอาไว้อยู่ดอก
ครับ
ไปจักชุดอยู่
เดี๋ยวทั้งที่ผมหาได้ผมก็สิเอาไว้เผื่อดอกครับจัก2-3ใบ
แม่นเอาไว้เพื่อ
ครับ
นะถือบ่ถือก็คันบ่ถือก็ส่งหมายเลขมาให้ส่งเงินให้ดอก
อ๋อบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวผมทำบุญเดี๋ยวผมซื้อแล้วผมเอาลงท้ายด้วย204โลดนะครับเนาะ
แม่นแล้ว 204นั่นล่ะ
ครับ คันบ่มีเดี๋ยวผมจั่งค่อยสิโทรหาอีก คันบ่มี
มักอยู่ไอ้มัก04น่ะ
ครับคันบ่มีอีหลีได้304ผมก็สิเอาเดะผมว่า2กับ3กับ4นี่มันเกี่ยวกันอยู่พอปานนี้
มันมักถึงคู่เด้ยังมัก02ก็มักเด้
ครับ
เลขตัวนี้นะ เพราะว่า02ก็ออกบ่อย
ไม่มันออกได้นำกันหมดเด้ครับ
คือกัน 02ก็ออกบ่อยคือกันเด้บ่แม่นว่ามันบ่เคยออกออกบ่อย
ครับ
อย่างน้อยก็20อย่างน้อยก็02นี่ว่าหันมันสองสามงวดติดกันพู้นเด้
ครับมันก็วนเวียนอยู่นี่เนาะ
มันวนเวียนอยู่เนี่ย อันนี้ฉันกาแฟเด้อนี่เอง
โอ้กาแฟกันผมคันผมต้อยกาแฟเข้าผมบ่หลับดอกหว่างสองมื้อเนี่ย
กาแฟ
มันเป็นจั่งใดบุผมกับกาแฟบ่อันนั่นกันปานใดไปนำกันบ่ได้แต่ว่า ผมก็กินได้อยู่แต่ว่าผมเป็นคนแบบว่า กินกาแฟแล้วมันนอนบ่หลับแหมครับมันตาแข็งเลยแหม
โอ้ยอันนี้ยังกินยังหลับดี
อันผมเห็นอยู่บ้านผมผู้จั่งหนึ่งเพิ่นว่าเออเดี๋ยวสิไปนอนแล้วกินกาแฟก่อนว่าซั่นเอ้า เพิ่นว่าคันบ่กินมันนอนบ่หลับเดะว่าซั่นฮ้วยซังว่าแท้เนาะบัดเทื่อนี้หั้น บัดผมกินแล้วเพิ่นนอนบ่หลับเขาเจ้าบ่กินนอนบ่หลับว่าซั่น
นี่ก็กินพอได้กิน
ก็แปลกอยู่
จนฉันเสร็จเรียบร้อยนี่ก็คันเสาออกก็ยายเฮงนี่ก็ทิ้งหัวลงกัน ไปเลยเด้นะหลับเลยเด้
โอ๊ยหลับกลนต๊อดๆแล้วว่าติครับ <laughs>
โอ้ย
เออ
แต่เงินอยู่เด้กิน ผู้ลงคนเนาะตอนนั้นว่าโอ้ยกินกาแฟจังได๋จินอนหลับได้ ว่าเฮงกินยังหลับดีบัดเดี๋ยวนี้ว่าโอ้ยแม่นอีหลีอะหลวงพ่อท่าน
อืม
กินกาแฟหลับคือหลวงพ่อไว้ดีท่านกินหลับเท่าซุมื้อนี่เท่านั้นก็ได้แล้วว่า
ลึงไปเลยแม่นบ่ครับ
มันลึ่งไปเลยนะ
อืม
กินแล้วก็นอนหลับปุ้ยซั่นแล้วว่า แม่นคือเว้าอีหลีเว้ยซั่น
อืม แล้วก็แปลกดีเนาะธาตุของคนคือว่าล่ะวะกินไปกินมาก็ชินก็ลึงเนาะครับ
แม่น
ผู้กินลึงก็ลึง
ฝนตก แฮงกินด้วยเฮงตอนทุ่มน่ะ
บ่โอ้
ตอนทุ่มละตกอย่างแฮงเลย
อัน
แต่ว่าบ่โดนปานใด อยู่ประมาณจัก 10 นาทีนี่ล่ะ
อ๋อ อันผมเห็นนั่น FC เพิ่นคอมเมนต์มาผู้จั่งหนึ่งก็ว่าทางร้อยเอ็ดไล่ฝนมาให้แหน่ว่าซั่นทางบุรีรัมย์ไล่ฝนมาให้แหน่เอ้า ลำปลายมาศก็อยู่บุรีรัมย์คือสิบ่ตก ของปู่คือตกอยู่
ตก มันตกอยู่เขตเนี่ยนะอยู่ไอ้ ทั้งไอ้ลำไปมาแต่ละ
อืม
มันอยู่คนละเพียง อันนี้มันอยู่เพียงทั้งพี่ทั้งหัวนอนของเขาไว้ทั้งประจีน
ครับ
ทั้งที่เหนือที่ใต้นะ
ครับ
ตรงนี้มันอยู่ทั้งทิศเหนือมันก็ ฝนกับพวกบันไดแต่ว่ามันต้องมีน้ำคลองพวกมันมีน้ำคลองใส่ให้ใส่นาเนี่ย
ครับ
น้ำขึ้นจากลำมาก
อืม
เขาก็ได้เขาก็งามงามเลยเองเดี๋ยวนี้เขาตัด มันงามหลายเขาก็ตัด งาม
ครับ
เขาก็ตัดออกเห็นปวงไหม
มัน คันตัดตั้งแต่มันกำลังอันนั้นอยู่มันโป่งมันต้องแตกขึ้นกว่าเก่าเดะครับ
แม่นแต่กว่าเก่าแล้วก็หญ้าก็มันก็
ครับ
บ่ค่อยมี
หญ้ามันก็ขึ้นนำบ่ได้บัดนี้ที่เราตัดแล้วหญ้ามันบ่ขึ้นนำมันก็เข้าขึ้นกลายไปเลยนะครับ
แม่น เขามันแทงยอดขึ้นก้อนเลยดิ
ครับ ผมเคยเห็นเขาเจ้าผมไปทางสุรินทร์ล่ะแต่กี้ผมไปอั่นทางสังขะผมขี่รถไปผมเห็นเขาเจ้าตัดออกจนว่า เหลือแต่ตอกุดุดกระดิดไปเขาเจ้าตัดออก เขาเจ้าว่าตัดออกให้มันโป่งขึ้นมาแล้วมันสิขึ้นเร็วหญ้าสิบ่ทันได้ขึ้นมันสิท่วมหญ้าไปเลยว่าซั่น แล้ว
แม่น
มันก็แตกกอใหม่อีกว่าซั่นอ๋อ
เลยก็แตก คอก็แตกง่ายกว่าเก่า
ครับได้หลายต้นกว่าเก่าว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้าผมก็ว่าเลยว่าผมก็เลยลองมาตัดอยู่บ้านผมอยู่ดอกเอาก็แม่นอีหลีตั่วล่ะ
จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามนั่นแหละ
ครับ แตกกอเพิ่ม ว่ามันดำเอาบัดทีนี้หนาตึ๊ด
นะดึบแล้วก็บ่มีเข้ากันนะ
ครับ
บางไหนที่ว่ามันหาหลายๆเนี่ยไปตัด ออกแล้วคันมีน้ำพอดีๆนี่ โอ้ยหญ้าตาย เข้าขึ้นนะตึ๊บบัด
อืม ครับ
ให้ตัดเสมอน้ำ โอ้ยขึ้นอย่างเร็วเลย
ครับ โอ้ยมื้ออื่นไปหาพ่อได้แหม204ครับ อืม
<laughs>
พ่อหลายๆใบได้ไหมผมเสียไว้หลายใบอยู่คันพ่อหลายใบพ่อเป็น10 ก็เสียเป็น 10 แล้ว
เป็นจังบุญแน่ เป็นจังบุญแน่เนาะ
ครับเป็นยังบุญได้รางวัลที่หนึ่งกับใครทั้งปู่เนาะ
แม่น
อืมถ้ามาโดนเราเป็นนั้นได้เป็นที่ของเฮาเนาะ
<laughs>
<laughs> ให้คนได้ซานะ
มีแต่เขาเนาะบ่มีเฮา
เออ ให้คนว่าพ่อใหญ่เฮงกับปู่ลำไปมาถือพละ12ล้านให้ว่าจักเทื่อได้ไหมเนาะ
<laughs>
คือสิมีแฮงเคียงไว้
โอ้ยเขาก็สิแห่มาซั่นแหล้วคันตึกปานนั้น
<laughs> เออ กระจายแล้วแห่มาก็โอ้ยพี่น้องหลายแห่งดีแล้วครับ